พารวย เดี๋ยว เตรียมขนมบ่ พารวย ขอมือ ดีมาก ข้างนี้ ขอมือ ดีมาก ดีมาก <laughs> พารวย ขอมือ ขอมือ ดีมาก ขอมือ พารวย เออ ดีมาก พารวย ขอมือ เออ ดีมาก ข้างนี้ ขอมือ ขอมือ เออ พารวย ขอมือ เออ ข้างนี้ เออ ดีมาก พารวย ขอมือ นั่งลง ข้างนี้ เออ